สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมโมเมนต์สำหรับงานแฟน meet up ของน้องลิซ่า เพราะว่าน้องลิซ่ามีการร้องเพลงลอยกระทงให้ได้ฟังกันด้วย แบบว่าเข้ากันกับเทศกาลมากๆเลยนะคะ ก็เลยเก็บกิมมิคเล็กๆน้อยๆมาฝากสำหรับงานแฟน meet up ที่ประเทศไทย ส่วนวันนี้เป็นกำลังใจให้กับแฟน meet up ของน้องลิซ่าที่จาการ์ตาจ้า จะเป็นโมเมนต์น้องลิซ่าโชว์เสียงหวานๆใสๆร้องเพลงลอยกระทงจนได้ พร้อมถามว่าลิซ่าแซ่บไหมคะ น่ารักมากมาย ก็คือก่อนหน้านี้นะคะที่ sound check ใช่ไหมก่อนที่น้องลิซ่าจะไปขึ้นทำการแสดงแฟน meet up นะคะ มีรอบ sound check แม่แม่แฟนคลับก็บอกให้น้องลิซ่านะคะ ร้องเพลงไทยหน่อยน้องก็บอกไม่ได้เตรียมมา หลายๆคนก็เลยบอกว่าร้องลอยกระทงก็ได้ค่ะ โอ้ยกลายเป็นว่าตอนแรกก็ไม่ได้ร้องนะคะ ในช่วง sound check ค่ะ
ไม่ได้เตรียมมา ไม่ได้ อะไรนะคะ ลอยกระทง แกล้งหนูอ่ะ แน่เลยอ่ะ
แต่ว่าก็เอาจนได้ค่ะในช่วง Dentiste X Lisa Exclusive After Party นะคะน้องลิซ่าปรากฏตัวด้วยลุคขาวสดใสสุดน่ารักเลย แล้วก็แฟนคลับนี่ขอให้น้องลิซ่าร้องเพลงลอยกระทงนะจ๊ะ งานนี้น้องลิซ่าไม่ทำให้ลินนี่ชาวไทยผิดหวังค่ะ โชว์เสียงใสๆกิ้งกิ้งกิ้งระดับ Angel Voice จัดเพลงลอยกระทงให้แบบสดๆ ปังๆ ไปเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำ เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง ยาวมาก รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจน้องลิซ่า
นี่นะคะน้องลิซ่าก็คือร้องเพลงลอยกระทง feel เด็กไทยไม่ได้กลับบ้านนานนะคะ ไม่แม่นเนื้อบิวแฟนๆช่วยหนูหน่อยค่ะ เอ็นดูเต้าเรียกได้ว่าได้ร้องลอยกระทงนะคะ จนได้จริงๆ แล้วก็ร้องซะยาวด้วยนะ ร้องร้องอยู่ก็พูดว่ายาวมาก โอ้ยตลกลิซ่า
ลอย หนูจำไม่ได้อ่ะมันร้องมันเริ่มยังไงนะคะ วันเพ็ญเดือน12น้ำ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ยาวมาก
รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจน้องลิซ่า งงมาก This or that ร้องหรือแรปตอบแรปออกมาเป็นเพลงลอยกระทง
อันนี้นะคะระหว่างร้องเพลงกับแรปน้องลิซ่าเลือกแรปค่ะชอบความร้องเพลงลอยกระทงเสียงเพราะมากๆเสียงใสมากค่ะลูกสาว
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ยาวมาก
รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจน้องลิซ่า
ซึ่งบนเวทีค่ะน้องลิซ่าก็ได้เดิน Victoria's Secret ให้พวกเราได้ชมกันนะคะต้องบอกว่าสวยมากนอกจากจะเป็นจริต rockstar แล้วใช่ไหมคะก็ยังมี Money for Walk อีกด้วยนะคะแม่ก็แบบปังสุดๆเลยละค่ะสวยมากจริงๆค่ะน้องลิซ่าค่ะนี่คือจริตและลิซ่าสาวนะจ๊ะเดินมาด้วยจริตนี้เท่านั้นค่ะ และก็บนเวทีนะคะน้องลิซ่าก็มีการให้ได้เห็นรูปภาพตอนที่น้องลิซ่าเนี่ยค่ะถ่ายซีรีส์ The White Lotus นะเป็นไงเหมือนเด็กสาวคนหนึ่งนะคะที่กำลังออกเดินทางเลยเพื่อนๆที่น้องลิซ่าหิ้วกระเป๋าค่ายลาวของน้องนะคะแม้ว่าอยากจะเห็นภาพน้องลิซ่าแค่ไหนนะคะแต่ก็อันนี้ก็เอ็นดูนะคะปนเศร้าเล็กๆคือตั้งแต่เป็นไอดอลมาต้องทำงานหนักขนาดไหนนะคะที่น้องเนี่ยไม่เคยได้ไปนั่งดูพระอาทิตย์ตก ช่วงนี้นะคะเป็นตัวของตัวเองเป็นอิสระแล้วมีค่ายของตัวเองน้องลิซ่าก็พักผ่อนให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ
อันนี้เป็น น่าจะต้นช่วงต้นปีหรือกลางปีไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าเป็นทางแถวทางใต้ของเราที่ติดกับทะเลค่ะตอนนั้นหนูไปถ่าย The White Lotus นี่แหละ
ว้าว
แต่ว่าวันนั้นเหมือนเป็นวันหยุด
น้องมุก
โอ๊ย แต่ถามอะไรหนูเพิ่มเติมนะคะหนูยังพูดไม่ได้
หนูไม่ต้องพูดค่ะเป็นแฟนซูมชื่อหนูหมดแล้วค่ะ
ค่ะก็ไปถ่ายแล้วก็วันนั้นเป็นวันหยุดก็เลยโชคดีที่คุณแม่ มาให้กำลังใจด้วยก็เลยได้ใช้เวลากับคุณแม่แล้วก็เนี่ยเป็นการเป็นตอนที่หนูเดินไปดู sunset ค่ะ
ฮะ
คือจริงๆแล้วอ่ะหนูไม่เคยดู sunset ที่ประเทศไทยเลยเพราะว่าไม่มีเวลาปกติเราก็จะแบบอยู่แบบกรุงเทพเราก็จะแบบไปเที่ยวกับเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อนแต่ไม่เคยได้แบบว่าลองแบบเห็นบรรยากาศนั่งดูเฉยๆแบบไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีการถ่ายกับ Pop Mart แต่ลิสก็คือจุดเริ่มต้นการเข้าวงการอาร์ตทอยนะคะก็มาจากเจอมอลลี่ที่ไฝใต้ตาเหมือนตัวเองซะงั้นหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นค่ะเต็มบ้านไปหมดเลยซึ่งบนเวทีตอนที่มีกิจกรรมนะคะกับดีเจนุ้ยเนาะในช่วง fan meet up ค่ะก็คือมีการพูดถึงจุดเริ่มต้นการเข้าวงการอาร์ตทอยนะคะมาจากมอลลี่ที่มีไฝใต้ตาเหมือนตัวเองนั่นเองนะหลังจากนั้นค่ะก็อย่างที่เห็นค่ะทุกคนคือบ้านน้องลิซ่าน่าจะเป็น Pop Mart ชนิดที่ว่าเป็น Pop Mart ขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ
รูปนี้
ค่ะ
โอ้
นี่แหละนี่แหละ
โอเคก็คือจริงๆแล้วว่าหนูอ่ะไปอุ้มน้องมาจากญี่ปุ่น
ฮะ
คือเป็นเข้าวงการ Pop Mart แรกๆเลยคือหนูไม่รู้เลยอะไรคืออะไรคือ
อะไรคืออะไร
อะไรคืออะไรแต่ว่าหนูไปญี่ปุ่นแล้วหนูก็ไปอุ้มน้องมา แล้วก็หนูก็ สังเกตว่ามีไฝ ที่เดียวกันเลย
อ่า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 
ใช่ก็เลยแบบเฮ้ยทำไมเขาเหมือนเราจังเลยก็เลยกลายเป็นชอบน้องเขามาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ
ใช่ แต่ความไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรแต่ว่าทำให้วงการอาร์ตทอยสั่นสะเทือนมากนะฮะ ผู้หญิงคนนี้ผู้ทรงอิทธิพลฮะหยิบจับอะไรก็คือขายหมดทรง
เป็นไวรัลมากๆเลยก็คือมีการฉายรูปงาน F1 น้องลิซ่าไปโบกธงแล้วข้างล่างถามไปกับใครดีเจนุ้ยก็เลยมาถามต่อบนเวทีว่าเขาถามว่าไปกับใครอ่ะน้องลิซ่าก็เรียกได้ว่าไปไม่เป็นเลยแม่ลูกเราก็โดนแซวน่ะน้องแม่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 ได้เห็น react เต้าลิสโดนแซวนะคะแล้วก็เขินแบบนี้ไปไม่เป็นเหมือนกันละสิ
หนูไม่ทันเลยอะอะไรนะคะ
เขาถามว่าไปกับใครอ่ะ พี่ เอางี้ ถ้าพี่รู้จริงนะ เขาลิซ่าลงรูปเป็นอัลบั้มนะรูปนี้อยู่รูปที่เท่าไหร่ของอัลบั้ม อู้เหรอโอ้โห
หนูยังไม่รู้เลย
ลิซ่าก็ยังไม่รู้โอเคไม่เป็นไรฮะรูปนี้คือลิซ่าไปโบกธงเนาะ
ใช่ค่ะคือหนูไปโบกธงที่ไมอามี่ ได้ เป็นโอกาสที่แบบว่า
จังหวะนี้นะคะก็คือน้องลิซ่าเนี่ยร้องเพลง Money For นะคะแล้วก็ชี้ไปที่จอมีน้องบลูกับพี่แขอยู่พี่แขก็ส่งจูบให้น้องบลูนะคะและน้องบลูก็แบบส่งจูบกลับเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากน้องบลูโคตรหล่อ ต่อมาค่ะบนเวทีนะคะน้องลิซ่ากับดร.แสงสุขนะคะก็ได้มีการกล่าวถึงนะคะเตอร์ก็บอกว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จแบบลิซ่าน้องลิซ่าก็บอกว่าเชื่อมั่นในตัวเองไม่ล้มเลิกอดทนแล้วลิซ่าเน้นมากๆนะคะ Never give up จริงๆค่ะเก่งมากๆ
นะลิลลี่เขาถามมานิดนึงว่า อยากจะให้ลิซ่าเนี่ยแนะนำนิดนึงว่า ถ้าอยากให้คนไทยประสบความสำเร็จ เด็กรุ่นใหม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ลิซ่าแนะนำนิดหนึ่งได้ไหมประโยคสองประโยคว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จแบบลิซ่าเนี่ย อุ้ย
อืมเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ
เชื่อมั่นในตัวเอง
ใช่แล้วก็ไม่ล้มเลิก ใช่
Never give up
อดทน
Never give up
Never give up Never
ต่อเนื่องกันนะคะก็ยังเรียกเสียงกรี๊ดหลังจากที่พี่พิธีกรค่ะถามว่าชอบกินอาหารแซ่บหรือว่าของหวานน้องลิซ่าก็ตอบว่าอาหารแซ่บค่ะชอบกินแบบแซ่บๆชอบกินยำมะม่วงพวกยำยำตำตำนะคะและก็ระหว่างที่ตอบคำถามแฟนๆนะคะก็ถามลิซ่าว่าลิซ่าแซ่บไหมพร้อมกับโพสท่าสุดเซ็กซี่นะคะอู้เสียงกรี๊ดจากลิลลี่ก็คือสนั่นก็ต้องแซ่บอยู่แล้วนะสิคะลูกสาว
ชอบกินยำมะม่วง พวกยำย
ยำยำใช่ไหม
ตำตำ
เออเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ในคลิปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าเราโอ้โหต้องทานตลอดเลย ใช่ไหมนะกินแบบแซ่บๆเลยก็คืออะไรนะ
ลิซ่าแซ่บไหม
ลิซ่าแซ่บไหม
ลิซ่าแซ่บไหมคะ
แซ่บที่สุดเลย ก็อย่างที่พี่
ลิซ่า
ลิซ่าแซ่บไหม
ลิซ่าแซ่บไหมคะ
และก็ได้รับคำชมมากๆเลยนะคะ เรื่องของงานของน้องลิซ่าค่ะ บอกเลยว่าไว้ใจได้เลย คือมีแฟนคลับไปหาน้องลิซ่าเยอะมากนะคะ ในเรื่องของ production performance คือต้านมากแสงสีเสียงจัดเต็มจอใหญ่ไฟพลุ อันนี้ค่ะพี่พิธีกรนะคะ พี่แบมถามว่าสวัสดีครับ น้องมุกน้องลิซ่าก็บอกว่าเขายังไม่ confirm รู้ได้ยังไง พิธีกรก็เลยบอกว่าเราไปแอบซูมกันเองไง
น้องมุกสวัสดีนะน้องมุก
สวัสดีค่ะ ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ย
รู้สิรู้โหรู้กันหมดเลยทุกคนถูกไหมฮะเรียกได้ว่าไวรัลมาก
เขายังไม่ confirm ค่ะ
ๆโอ้โห
เราไปแอบซูมกันเองอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อหมายถึงว่าชื่อใช่ไหมอ๋อ
ชัดมากเลยเหรอคะ
ชัดมากเลยนะลูก ชัดเหมือนเสียงพี่เมื่อกี้เลยนะฮะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
พิธีกรถามว่าเหนื่อยไหมน้องลิซ่าก็บอกว่าไม่เหนื่อยค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
หรอเพราะเห็นแบกความน่ารักมาจนถึงปลายปีเลยนะไม่เหนื่อยใช่ไหม
ใช่ ไม่เหนื่อยค่ะ
ได้ครับผมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ้าวเชิญทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่ง
โมเมนต์นี้ค่ะพี่แบมค่ะพิธีกรเล่นมุกนะคะ ไก่ที่หมดจานดีกว่าการที่หมดใจแล้วก็ดู react น้องลิซ่านะคะ
เพราะว่าไก่ที่หมดจานดีกว่าการที่หมดใจนะฮะงงงงเฮ้ยแต่ดีก็คือตื่นเช้าด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างอันนี้นะคะน่ารักมากๆเลยก็คือแฟนคลับนี่ค่ะขึ้นมาเล่นกิจกรรมกับน้องลิซ่านะคะแล้วก็บอกว่าคิดฮอดเด้อน้องลิซ่าก็ถามว่ามันคิดฮอดขนาดไหนคะแฟนคลับก็บอกว่าคิดฮอดเด้อเป็นคนอีสานค่ะน้องลิซ่าก็บอกว่ามาจากไหนคะแถวบ้านหนูหรือเปล่าโอ้ยโคตรน่ารัก feel แบบคิดฮอดเด้ออีหลาลูกกลับบ้านเราบ่อยๆนะจ้าประมาณนั้นเลย
คิดฮอดเด้อมันเป็นยังไงพูดไปยังไงพูดไปพูดไป
คิดฮอดขนาดไหน
คิดฮอดเด้อเป็นคนอีสานค่ะ
มาจากไหนคะแถวบ้านหนูหรือเปล่าคะ
เกิดหลายที่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราสามารถเกิดหลายที่ได้ด้วยเหรอคะเปล่าค่ะเกิดมหาสารคามพ่อคนอุบลแม่คนโคราชอีสานหมดเลยค่ะอีสานอีสานอีสาน โอเค วันนี้เตรียมตัวมาแบบว่าดีมากคิดว่าตัวเองจะชนะไหมฮะ
นี่นะพอให้ spoil เรื่องซีรีส์ The White Lotus นะคะเยมุกก็แบบมีพิรุธมาก ต้องเป็นอะไรที่มีบทบาทแบบว่าตัวเด่นแน่นอนนะคะ
อ่า ดูรูปที่ 4 กันครับเชิญนะ
เนื่องด้วยวันนี้นะคะเดนทิสเต้เป็นสปอนเซอร์และก็คนสวย brand ambassador ของเดนทิสเต้นะคะก็จะมาพร้อมรอยยิ้มด้วยสดใสประมาณนี้จ้าสวยมากๆค่ะน้องลิซ่าวันนี้คือสวยทุกชุดจริงๆนะ
Say it out loud, 'cause I love it when my name slips out your mouth.
อันนี้ค่ะคุณแบมนะคะบอกให้น้องลิซ่า spoil โปรเจกต์ที่ปล่อยมาก็คือเป็นชุดที่แบบว่าปังๆของน้องลิซ่านั่นเองนะแล้วดูน้องลิซ่าตอบกลับนะคะทำท่าทางด้วย
Serious? <laughs> ลิซ่าเองยังไม่รู้เลยเหรอ
หนูไม่รู้
โอ้โห แบมเข้าใจถูกใช่ไหม เนาะโอเคฮะแต่น้องไม่ยอมบอกเลยอ่ะน้องเก็บเงียบเลย20พฤศจิกาใช่ไหมฮะ จะได้รู้กันอะไรนะมีเป็นแบบจุด L ใช่ป่ะแล้วก็อีก6จุด อะไรอ่ะช่วยกันอะไรอ่ะ อะไรนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยใช่หรือเปล่านะไม่รู้นะ <laughs> รอติดตามนะเอาระหว่างนี้ wristband นะ stand by กันได้
บนเวทีค่ะช่วงที่ลิลลี่นะคะเซอร์ไพรส์น้องลิซ่าด้วยการยกดอกไม้นะคะลิลลี่ที่บ้านเมดเอาไปแจกให้เนาะน้องลิซ่าก็ถึงกับน้ำตาไหลค่ะแน่นอนว่ากลั้นไม่อยู่จริงๆ
จะรักและ support ลิซ่าตลอดไปโอ้ อย่าทำให้หนูร้องไห้กลางงานได้ไหม
โอ้ย เอาล่ะลิซ่าฮะถึงช่วงเวลาสุดท้ายของงานของเราแล้ว
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอก
ค่ะ
มีอะไรจะบอกกับแฟนๆทุกคนบ้างฮะ
หนูดีใจที่วันนี้ทุกคน มาหาหนู
กำลังใจกำลังใจมาแล้ว
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งหนูไปไหนแล้วก็ ไม่ทิ้งค่ะ แล้วก็คอย support หนูตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่า Blinks และ Lily ไทยทุกคนรอคอยลิซ่าพร้อมที่เราจะมาเติมพลังให้กันเสมอ หมดพลังเมื่อไหร่มาเมืองไทยทุกคนพร้อมให้พลังลิซ่า นะครับและทุกคนรอคอยลิซ่าและพร้อม support ลิซ่า
อันนี้ค่ะน้องลิซ่าบอกว่าอยากไปเยาวราชนะคะแล้วน้องลิซ่าก็มาเฉลยแล้วค่ะว่าวันนั้นนะคะที่ถ่าย MV Rockstar น่ะไม่ได้ปิดถนนนะจ๊ะน้องลิซ่านี่ก็บอกว่าน้องลิซ่านะคะก็กล่าวลาและก็ชวนหิวข้าวแล้วนะคะทางนี้ก็หิวจริงๆแล้วค่ะตอนแม่นั่งชมน้องนะคะแต่น้องก็บอกว่าอยากไปเยาวราชไม่รู้ว่าปิดยัง
ไทย
ได้ค่ะแต่อยากไปเยาวราช
อยากไปเยาวราช
ไม่รู้เขาปิดหรือยัง
ไอ้ Rockstar เขาอยากไปเยาวราช
ใช่
ชอบขอบคุณแทนคนไทยทุกคนด้วยจริงๆนะครับ คือแบบเนาะ คนทั้งโลกได้รู้จักเยาวราชอ่ะ
แต่ว่าวันนั้นโชคดีมาก คือจริงๆไม่ได้ปิดเยาวราชนะคะ
ใช่ไหมอ๋อเหรอ
ใช่ ไม่ได้ปิดแต่ว่าไปตอนช่วง ดึกๆเลยดึกๆเลย
นี่ไงนอนนอนดึกเพราะตั้งใจทำงานไง ใช่ไหมเออแบบเนาะโอเค
แล้ววันนั้นสวยมากคือฝนตกพอดีพื้นก็เลยเปียกมันเลยแบบ
อ๋อเหรอ เออ เหมือน set up
สวยมากใช่
perfect มาก perfect มาก
ทุกอย่าง perfect มาก
เยี่ยมมากขอบคุณมากครับ
ก็วันนี้ กลับบ้านกันดีๆนะคะ <laughs> ใช่ แล้วก็อย่าลืมกินข้าวก่อนนอนนะ เพราะว่าทุกคนใช้ energy ไปเยอะมาก รวมถึงหนูด้วย เดี๋ยวจะไปกินข้าว
เรียกได้ว่ามีโมเมนต์มากมายจริงๆค่ะบนเวทีเพื่อนๆหวีดไม่ไหว แต่ว่าก็เชื่อว่าเพื่อนๆนะคะ น่าจะไปหวีดกันที่หน้าไทม์ไลน์แล้วนะ แล้วก็รอเป็นกำลังใจค่ะสำหรับงานแฟนมีตที่ประเทศต่อไปนั่นก็คือจาการ์ตานะคะเตานิสเก่งอยู่แล้ว
จะรักและ support ลิซ่าตลอดไป โอ้ อย่าทำให้หนูร้องไห้กลางงานได้ไหม
โอ้ย เอาล่ะลิซ่าฮะถึงช่วงเวลาสุดท้ายของงานของเราแล้ว
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอก
ค่ะ
มีอะไรจะบอกกับแฟนๆทุกคนบ้างฮะ
ก็ หนูดีใจที่ วันนี้ทุกคน มาหาหนู อืม
กำลังใจกำลังใจมาแล้ว
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งหนูไปไหนแล้วก็ ยังรักแล้วก็คอย support หนูตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่า Blinks และ Lilies ไทยทุกคนรอคอยลิซ่าพร้อมที่เราจะมาเติมพลังให้กันเสมอ หมดพลังเมื่อไหร่มาเมืองไทย ทุกคนพร้อมให้พลังลิซ่านะครับและทุกคนรอคอยลิซ่าและพร้อม
ค่ะ
support ลิซ่า